สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องสถานการณ์ยูเครนกันหน่อยนะครับ คือมันดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องของเขาสองฝ่ายแล้วนะเอ่อมีสัญญาณแปลกๆว่าอาจจะขยายวงกว้างขึ้นไปอีก เรามีข้อมูลจากแหล่งข่าววิดีโอที่น่าสนใจครับ พูดถึงทั้งคำเตือนจากผู้นำคนสำคัญ การเคลื่อนไหวทางทหาร แล้วก็เอ่อการปรับยุทธศาสตร์ใหญ่ของหลายประเทศเลย วันนี้เราจะมาลองแกะกันดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีสัญญาณอะไรซ่อนอยู่ แล้วภาพรวมมันเป็นยังไง มาลองเจาะลึกกันครับ
ค่ะ เริ่มจากประเด็นแรกก็น่าสนใจมากเลยนะคะ คือคำเตือนจากมาร์ค รุตเตอร์ เลขาธิการนาโต้คนใหม่เนี่ยค่ะเขาไม่ได้มองแค่ยูเครนนะคะ แต่เชื่อมไปถึงเรื่องเอ่อไต้หวันด้วย ประเด็นหลักที่เขาชี้เลยก็คือจีนอาจจะมองว่าสงครามยูเครนตอนนี้เป็นเหมือนเอ่อโอกาสให้รัสเซียก่อกวนยุโรปนะคะ
โอกาส โอกาสยังไงครับ
ก็คือดึงความสนใจของตะวันตกเอาไว้ เพื่อให้จีนเนี่ยเอ่อสามารถจัดการเรื่องไต้หวันได้สะดวกขึ้น โดยอาจจะให้รัสเซียโจมตีสมาชิกนาโต้เพื่อไม่ให้ตะวันตกไปช่วยไต้หวันทัน ประมาณนั้นนะคะ
โห คิดแบบนี้มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ เหมือนยูเครนเป็นแค่เอ่อตัวหลอกหรือฉากหน้าล่ะครับ
ก็มีข้อมูลสนับสนุนแนวคิดนี้นะคะ มีรายงานอ้างถึงหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนที่เคยพูดทำนองว่า จีนปล่อยให้รัสเซียแพ้ไม่ได้ แล้วก็มองว่าสงครามนี้เหมือนแบบว่าเป็นของขวัญที่เบี่ยงเบนความสนใจจากแผนบุกไต้หวัน
อืม
ซึ่งคาดการณ์กันว่าจีนอาจจะพร้อมบุกปี สองพันยี่สิบเจ็ด พอดีเลยนะคะ นอกจากนั้นคุณรุตเตอร์เองก็ยังกังวลเรื่องเอ่อพันธมิตรของรัสเซียด้วย
พันธมิตรอื่นอย่างเช่นใครครับ
ก็อย่างเกาหลีเหนือที่อาจจะส่งทหารไปช่วยรบ หรือลาวที่ส่งคนไปช่วยกู้ระเบิด หรืออาจจะรวมถึงพม่าด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องโดรนที่รัสเซียใช้เนี่ยชิ้นส่วนตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากจีนค่ะ มันดูโยงใยกันไปหมดเลย
อ๋อ ครับครับ พอมีความกังวลถึงระดับนี้แล้ว เอ่อ แล้วฝั่งยุโรปนี้เขาตอบสนองยังไงบ้างครับ ตื่นตัวกันแค่ไหน
ตื่นตัวมากเลยค่ะ ขยับตัวกันน่าดูเลย โดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศส มีข่าวว่าผู้นำสองประเทศคือเคียร์สตาร์เมอร์กับเอมมานูเอลมาครงกำลังคุยกันเรื่องเอ่อส่งทหารนะคะ
ส่งทหารไปยูเครนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชาติละ ห้าหมื่น นาย รวมๆก็เป็นแสนนายเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ส่งอาวุธแล้ว แต่เป็นการเตรียมกำลังเข้าไปในพื้นที่โดยตรง
โห เป็นแสนนาย
อาจจะเพื่อไปช่วยควบคุมสถานการณ์หยุดยิงในอนาคตนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ตรงกับที่ทางเซเลนสกี้เคยร้องขอกำลังนานาชาติไว้พอดี
นี่มันยกระดับครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วเรื่องอ่อนไหวมากๆ อย่างนิวเคลียร์ล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คืออังกฤษกับฝรั่งเศสประกาศจะร่วมมือกันเรื่องการป้องปรามนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ครั้งแรกสองประเทศนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ สองมหาอำนาจนิวเคลียร์ของยุโรป จับมือกันแบบนี้ มันก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเป็นการเตรียมรับมือ ถ้าหากปูตินเกิดส่งสัญญาณว่าจะใช้นิวเคลียร์ขึ้นมาจริง
เข้าใจครับ ไม่ใช่แค่อังกฤษฝรั่งเศส แล้วเยอรมนีเหรอครับ ปกติเขาจะระวังตัวเรื่องทหารมากๆเลยใช่ไหมครับ
เยอรมนีก็ท่าทีเปลี่ยนไปเยอะค่ะ จากข้อมูลที่เราดูมานะคะ ผู้นำฝ่ายค้านฟรีดริชแมร์สแสดงจุดยืนแข็งกร้าวเลยว่าจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็สนับสนุนยูเครนเต็มที่
อืม
แถมยังมีแนวคิดไปถึงขั้นว่าอาจจะสร้างนิวเคลียร์ของตัวเอง โดยขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสกับอังกฤษอีกต่างหาก แล้วที่สำคัญคือ เยอรมนีกำลังเร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมป้องกันประเทศครั้งใหญ่เลยค่ะ เหมือนปลุกยักษ์ที่หลับอยู่เลย
โอ้โห ยุโรปนี้ดูเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะครับ แล้วฝั่งอเมริกาพี่ใหญ่เขาล่ะครับ มองเกมนี้ยังไงบ้าง
สหรัฐก็เดินเกมของตัวเองค่ะ อนุมัติส่งอาวุธให้ยูเครนโดยตรงเหมือนกัน แต่ที่น่าจับตามากๆ คือเรื่องโดรนค่ะ
โดรน ยังไงครับ
เขาประกาศเร่งเครื่องเลย ตั้งเป้าจะเป็นผู้นำโลกด้านโดรนให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด
สองพันยี่สิบเจ็ด ปีเดียวกับเรื่องไต้หวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอดีเป๊ะเลย มันก็เลยดูเหมือนการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงทั้งจีนทั้งรัสเซียนะคะ ว่าอุตสาหกรรมอเมริกายังไปได้ไกลนะ ขณะเดียวกันก็มีข่าวว่ากดดันให้ยุโรปเพิ่มงบกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
อ๋อ คือเหมือนอยากให้ยุโรปช่วยรับผิดชอบแนวรบฝั่งตัวเองมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้ดูแลหน้าบ้านตัวเองมากขึ้นสหรัฐจะได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นได้
ครับครับ แล้วเรื่องการผลิตอาวุธโดยรวมล่ะครับ ดูเหมือนจะกลับมาคึกคักเป็นพิเศษเลย
ชัดเจนมากค่ะ อังกฤษกับฝรั่งเศสจะกลับมาผลิตขีปนาวุธร่อน อย่าง Scalp อี จี กับ Storm Shadow อีกครั้งนะคะ หลังจากหยุดไปตั้ง สิบห้า ปี
ตั้งเป้าผลิตเท่าไหร่ครับ
เดือนละเป็นพันลูกเลยค่ะ พอยุโรปเร่งผลิตอาวุธโจมตีเองแบบนี้ สหรัฐก็จะหันเป็นเน้นผลิตระบบป้องกันอย่าง Patriot ได้เต็มที่ มันสะท้อนภาพชัดเลยว่า เศรษฐกิจสงครามกำลังบูม ทั้งยุโรป อเมริกา หรือแม้แต่เกาหลีใต้ที่ผลิตอาวุธส่งให้โปแลนด์ล็อตใหญ่มาก
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วภาพที่เห็นก็คือเอ่อโลกกำลังปรับตัวครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ มีทั้งคำเตือนเรื่องสงครามลาม การเตรียมส่งทหารเข้าไปโดยตรง การจับมือเรื่องนิวเคลียร์แบบที่ไม่เคยเห็น แล้วก็การเร่งผลิตอาวุธกันยกใหญ่เลย
ใช่ค่ะ สรุปคือสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีการเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญคือความขัดแย้งในยุโรปตอนเนี้ยมันดูจะแยกไม่ออกจากสถานการณ์ในเอเชียแล้ว โดยเฉพาะเรื่องไต้หวันนะคะ
ครับข้อมูลพวกนี้ทำให้เราเห็นเลยว่าพลวัตอำนาจโลกมันกำลังเปลี่ยนไปเร็วมากจริง ๆ แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งเรื่องความมั่นคงเศรษฐกิจ
ค่ะ ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะ ในขณะที่แต่ละฝ่ายกำลังเอ่อเตรียมพร้อม ตั้งการ์ดสูง เสริมสร้างพันธมิตรกันขนาดนี้เนี่ย อะไรอาจจะเป็นตัวเร่งหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่จะมากำหนดทิศทางของโลกในอนาคตอันใกล้นี้ได้